สวัสดีค่ะเพื่อนมา คิดถึงสมัยอยู่เมืองนอกเนาะมาบ้านเรา มาเด้อตำบักหุ่งเฮิม สับจั่ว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 แล้ว ดูวันนั้นทำกล้วยฉาบ กล้วยฉาบมันต้องเอาลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ จากกล้วยดิบ กล้วยบ้านสวน Vivi สวยไหมคะ ขายเฉพาะกล้วยมะละกอก็รวยแล้วว่าซั่นแม่นพออยู่พอกินนี่ละ ทำมาหากินตามประสา ไก่เอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงตาม พ่อหลวงร9คำว่าพอเพียงไม่ใช่ว่าไม่ให้รวยว่าซั่นพออยู่พอกินก็เอาละ บ้านกำลังใหญ่เราถูบ่ไหวเป็นลม จะจ้างคนมาช่วยบ้านแล้วนะบ้านใหม่มันหลังใหญ่ใช่ไหม มาเด้อมาเด้อเหลือใจดู ลูกแค่นี้ที่เมืองนอก7 ฟรังก็เท่ากับว่ากี่ร้อยแล้วเนาะ ลูกละ400-500แม่ลูกซ้ำนี่แม่อยู่เมืองนอกแม่พี่น้อง มาอยู่บ้านเรา เตะถิ่มมาที่ <laughs> มาอยู่บ้านเราดู มะละกอแล้วก็ ที่บ้านเดี๋ยว ที่12ก็จะออกไปอีกบ้านสวนไม่ชอบออกไป จะไปเก็บใบย่านางมาทำ เก็บมาแล้วก็มาปั่นปั่น แกงก็ได้อ่อมก็ได้นะน้ำใบย่านางนะคะจะไปทำเก็บใบย่านางมา บ่ายแล้ว ตำบักหุ่งเฮิมใส่มะเขือขื่นด้วย จวดจวด น้ำปลาร้าปลาร้าใส่สักตัวหนึ่งไหม ใส่ ปลาร้าใส่ถั่วสดด้วยใส่ถั่วสด มาเด้อมาเด้อครกคือใหญ่เทวีวีสากะใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆใจใหญ่ อย่างอื่นใหญ่ไหมใหญ่หมด ว่าสั่นอ้าวมา ตำบักหุ่งเฮิม จวดจวดฟาดบึ้มโลด ปื้อสากใหญ่อีหลีนะ ปื้อทั้งใหญ่ทั้งยาวสากยาวยาว สากเอียงมันคือยาวเถอะ มันจังสะใจ <laughs> สะใจมาไปตำส้มตำ ใส่ กระเทียมมาอยู่บ้านเราได้กินแต่ สมุนไพรไทยนะคะสมุนไพรไทย ดูซิมะเขือเทศป๊าดปลูกอะไรก็ปลูกฝังไว้เลย ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ คิดถึงสมัยอยู่เมืองนอกแม่ลูกเดียวแม่มะละกอมะม่วง ลูกละ400-500 บาทพวกเจ้าสิกาย ตำฮอดแกนไว้อยู่เมืองนอก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ไปอยู่23 ปี มาอยู่บ้านเราไม่อด ผลไม้มะละกอ ตำจั่วๆจะใส่ตำปูตำไทยตำสารพัดตำมั่วตำซั่วได้หมด ไปเลยจวดๆค่ะ